ทุกคนผู้ติดตาม 100คนแล้ววู้ฮู้
แล้วก็ เย้
เย้ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่กดติดตามช่อง traffic_the_night จนถึง 100 คนนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมเราอยู่ในเกม Spray Paint นะครับผมวันนี้เราก็มา paint ผู้ติดตาม 100 คนนะครับผม มุ่งสู่ 200 คนนะครับทุกคน มุ่งสู่ 200 คนนะครับทุกคน ช่วยกันกดติดตามไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยอดวิวที่รวมคลิปแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ คลิปทุกคลิปอะเอามารวมยอดวิวกันนะครับผมก็จะได้เป็น 10,000 กว่าเลยนะครับทุกคน แล้วก็ต้องขอคลิปกระบะขอขอบคุณคลิปกระบะซิ่งกับกระบะลุยนะครับผมที่ได้วิวถึง 6.8 พันนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหัวใจ vp ph นะครับทุกคน แล้วก็ผู้ติดแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำหรับ FC นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำหรับครอบครัว Roblox ของเรานะครับผม มาร์คมิกมอสอินคอมูอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของคุณภูมินะครับผม นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของคุณภูมินะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นของผมนั่นเองนะครับทุกคน อยู่สองฝั่งเลยนะครับทุกคน เราก็ทำประมาณนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนดูนะครับผมว่า นี่นะครับผม ผู้ติดตาม 100 คนแล้วนะครับผมเราก็ได้มา paint พื้นนะกันนะครับผมเราก็มา paint พื้นกันเลยนะครับผม ผู้ติดตามนะครับ
นะครับทุก นะทุกคนครับว่านี่ มาดูตรงนี้ครับตรงนี้คือชื่อแมปในตำนานที่เราเล่นกันบ่อยที่สุดแล้วก็เป็นตำนานที่สุด ของช่องเรานะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ Diving Empire ครับ
Diving Empire นะครับผม ต้องอยู่ในทุกๆคลิปเนาะ เพราะว่ามันเป็น map ที่สร้างยอดวิวให้เราเยอะที่สุดเลยนะครับทุกคน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม
ใช่ครับ
ขอขอบคุณคนดูนะครับผมที่ชอบเราแบบว่าถ่ายคลิปกระบะนะครับผม แล้วก็ถ่ายคลิปแบบเด็กแว้นนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ทุกคนชอบ แล้วก็ขอขอบคุณที่ทุกคนชอบพวกเราอัด Diving Empire นะครับผม ก็ไม่คิดเหมือนกันนะ ตอนแรกๆผมก็ทำช่องขึ้นมาเล่นๆนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่าช่องเราเนี่ยจะมาไกลถึงขนาดนี้ได้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม ตอนนี้มีผู้ติดตาม 100 คนแล้วนะครับทุกคน ขอขอบคุณจริงๆนะครับทุกคน วันนี้เรามาฉลองนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาแจกแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ จะ
มาฉลอง
มาทำคลิปฉลองผู้ติดตาม 100 คนนะครับทำคลิปแจกของนะครับผม
แล้วก็ต้องขอ
ฉลอง จะมาทำฉลองอีกคลิปนะครับผม แจกของ
ก็ต้องมาขอขอบคุณนะครับเมื่อ ที่ทุกคนเขาไปด้วยกันนะ กินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของแมป Diving Empire นะครับ
ใช่ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของแบบ Diving Empire เหมือนกันนะครับผม ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนไทยนะครับผม แต่ว่าแบบเอาจริงๆก็คือเราขอบคุณเขานะครับผมที่แบบ เขาสร้างแบบนี้มาแล้วทำให้เรามาอัดคลิปแล้วมียอดวิวได้ขนาดนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับทุกคนที่แบบขอบคุณจากใจนะครับผม เพราะว่าการที่ผมเห็นผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเนี่ยเป็นแบบว่า
แป๊บนึงนะ
สิ่งแบบที่ผมแบบ ดีใจมากนะครับทุกคน ตอนนี้คุณภูมิเขาขอวางสายไปสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวคุณภูมิเขาจะโทรกลับมาใหม่นะ นี่ผมก็จะเขียนว่ารัก FC นะครับทุกคน ผมอันนี้คือแบบ เราก็แบบทำไว้นะครับผมเพื่อที่แบบว่าอยากจะให้ แบบ ทุกคนได้เห็นนะครับผม แล้วก็มาเพ้นพื้นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะผมที่แบบว่า คอย support เรานะครับผม แล้วก็ คอยติดตามเรามาตลอดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นแค่มาทำคลิปขอบคุณผู้ติดตาม 100 คนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Traffic the Night ไปจนถึง 200 คนกันต่อนะครับทุกคน ขอขอบคุณจากใจนะครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทำคลิปแจกของใน Roblox แล้วก็อาจจะแจกของในชีวิตจริงด้วยนะ อาจจะแบบเป็นแบบสุ่มนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ก็ เราไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย
ฟิลิปปินส์มันเล่นแบบไทยไงเล่นเล่นยิ้ม แต่เวียดนามมันเล่นแล้วเครียด ใช่เยอะมาก